และแล้วเมื่อเราเข้ามาใน map เราก็พบว่าตัวเรานั้นได้กลายเป็นไข่ที่กำลังจะฟักเป็นตัวออกมา เมื่อดูไปแล้วเนี่ย ไข่ใบเนี้ยน่าจะเหมือนไข่มังกร และเราก็กำลังจะฟักออกมา ฟักออกมาเป็นตัวอะไรกันเหรอ ขอลุ้นกันนะ รู้สึกว่าไข่มันจะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วพยายามจะกระเทาะเปลือกออกมา ฟักออกมาเป็นลูกมังกรตัวเล็กๆ <laughs> ตอนนี้ก็กลายเป็นลูกมังกรแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เรากำเนิดใหม่กลายเป็นลูกมังกรที่เป็นเผ่าพันธุ์ของชาวนานะ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บฟางแล้วก็ไปทำขนมปังไว้กินก่อน เริ่มต้นในการเอาชีวิตรอดในการเป็นลูกมังกรของเราเนี่ยห้ามตายเลยนะ เพราะว่าถ้าเราตายแล้วก็ตัวของเราก็จะหายถูกลบออกไปจากแมปซะงั้น เพราะฉะนั้นเราห้ามตาย โดยเฉพาะถ้าเราไปได้ครึ่งชีวิตแล้วเนี่ยยิ่งห้ามตายเลยนะ ไม่งั้นเสียดายแย่เลยกว่าจะโต และสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ การเรียนรู้การเป็นลูกมังกรเพื่อที่จะเติบใหญ่กลายเป็นมังกรที่มีความสามารถแล้วก็ความโหดที่มากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเรียนรู้กับพี่เลี้ยงของเราที่เป็นมังกรหรือว่าลวกเพ่ของเราลวกเพ่ของเราเนี่ยก็มีหลายเผ่าพันธุ์นะ เขาก็เป็นพวกนักรบแล้วก็นักเวท เขาก็จะให้ไอเทมเสริมกับเราทำให้เราเนี่ยมีความสามารถในการเป็นมังกรที่เก่งมากขึ้น และตอนนี้เรามีความสามารถเป็นมังกรแล้ว เราสามารถพ่นไฟได้ฟูฟู แต่ลองดิปูด ถึงแม้ว่าดวงไฟของเราที่เราพ่นออกไปเนี่ย มันอาจจะยังไม่แรงแล้วก็ไม่ใหญ่เท่ากับมังกรตัวใหญ่ๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าตอนเนี้ยเราพอจะมีอาวุธไว้สู้รบตบมือกับเจ้าพวก monster แล้วล่ะ ในป่าแห่งนี้มันก็จะมี monster ที่ดุร้ายนะ คอยกัดกินมังกรอยู่ด้วย เราน่ะไม่ใช่เป็นแค่นักล่าอย่างเดียวนะ เราก็สามารถจะถูกล่าได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกฝนตัวเอง ให้ตัวเองเนี่ยเก่งขึ้น จะได้โตขึ้นเร็วด้วยนะ ตอนนี้เราจะต้องฝึกกระโดดสูงก่อน เฮ้ยเบ่งพลังก่อน เฮ้ยยอ โอ้โห นี่เบ่งพลังมาเป็นตดวงกลมเลยเหรอเนี่ย นี่มันตดเราหรือว่ามันเป็นพลังในการ <laughs> อ๋อ มันเป็นพลังในการกระโดดสูง และนอกจากนั้นเนี่ย เราเป็นมังกรแล้วใช่ไหม เราก็ยังสามารถบินได้ด้วย ดูดิ ถึงแม้ปีกของเรามันจะเล็กเนี่ย มันก็บินได้ตามใจเลยนะ ไม่ว่าอยากจะบินไปสูงแค่ไหน บินไปตรงไหน หรือว่าจะล่อนลงที่พื้น เราก็ทำได้อย่างสบายเลยแหละ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำอันดับต่อไปก็คือการตอกไม้นะ เพราะว่าจะต้องใช้ไม้เนี่ยทับอาวุธซะก่อน ก่อนที่เราจะโตเนี่ยเราจะต้องไปฝึกฝนต่อสู้กับเจ้าพวกเหล่า monster แต่ว่าเจ้าพวก monster น่าจะอยู่อีกป่าหนึ่งนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา ตอนนี้ต้องฟาร์มของกันก่อน โอเค เอาไม้แค่นี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ หลังจากนั้นเราก็เอาไม้มาแตกกันก่อนแล้วมา craft เป็นกล่อง craft แล้วก็เอามาทำเป็น stick อีกหน่อยละกัน เอาเก็บไว้ก่อน แล้วก็มาทำเป็น stick แล้วมาทำเป็น pickaxe ไม้ตอนนี้เราจะต้องบินไปเพื่อจะตอกหินก่อนนะ เอาแถวนี้ก็แล้วกัน แถวนี้ก็มีหินเหมือนกัน ตอกง่ายปลอดภัยดีนะ เพราะว่าตอนนี้ตัวเรายังเล็กกันนะ คล้ายๆกับ simulator เลยล่ะ พอเราเรียนรู้ไปมากขึ้นเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยค่อยๆโตขึ้นนะ จนกระทั่งเราสามารถที่จะกลายเป็นมังกรที่โตได้เต็มวัยเลยล่ะ ตอนนี้เราได้หินมาพอใจแล้วแหละ เราไปที่อื่นกันต่อเนาะเราไปแถวไหนดีล่ะแถวนี้จะมีของให้เราโดหรือมีของให้เราเก็บหรือเปล่านะ ที่นี่ดูเหมือนว่าจะเป็นเหมืองนะ อุ้ย เป็นเหมืองทองเหรอ เหมืองเหล็กด้วย มันจะต้องใช้เหล็กนะ เอ๊ะ นั่น monster หรือเปล่าอุ้ย เจ้า orc หรือว่าเป็นเจ้ากอบลินเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวดิ ลองพลังของเราก่อนดิ โอ้โห โอ้ทั้งพ่นทั้งระเบิด อุ้ยใช้ได้นี่นะ โอ้ยดีดีดีเออดีเหมือนกันนะเนี่ย กลายเป็นมังกรก็ดี อุ้ยเมื่อกี้เป็นตัวกอบลิน มัน drop อาวุธมาให้เรา อ๋อ เข้าใจแล้ว ถ้าเราฝึกฝนตัวเองโดยการที่ฆ่า monster เนี่ย เราก็จะมีโอกาสได้ drop อาวุธจากพวกเหล่า monster มาใช้งานด้วยล่ะ มันก็ดีนะ เราจะไม่เบื่อกับการใช้อาวุธเดิมๆอีกต่อไปแล้วล่ะ แต่ก่อนที่เราจะฆ่าพวก monster ได้เนี่ย เราจะต้องมีอาวุธก่อนเนาะ แล้วก็ชุดเกราะ ตอนนี้ต้องขอนอนหลับพักผ่อนแป๊บก่อนนะ นี่เป็นคืนแรกๆของเราเลยล่ะ ที่เราเนี่ยจะต้องนอนพักเอาแรงก่อน อย่างว่านะ เด็กกำลังกินกำลังนอนนะเนาะ แต่จะต้องพักผ่อนบ่อยหน่อย หลังจากที่เราขุดเหล็กแต่เราก็ขอขุด coal ต่อกันเนาะ เพราะว่าเราก็อยากได้ torch แล้วก็เชื้อเพลิงไว้ใช้งานนะนะแถวนี้ดูเหมือนกับว่า รู้สึกว่าเจ้าของ map เนี่ย เขาจะสร้างพวกเหมืองแร่ไว้ให้เราเสร็จแล้วแหละ ดูดิเอาแร่มากองไว้ตรงหน้าเต็มไปหมดเลย มันก็ตอกง่ายดิ ไม่ต้องลงไปในเหมืองลึกๆ ให้มันเจอเสี่ยงกับพวก monster ที่มันโหดๆนะ ตอนนี้ได้เหล็กมาแล้ว เดี๋ยวเรา craft เป็น pickaxe เหล็กกันก่อน แล้วก็ตอกเหล็กกันต่อ เพราะว่าเราต้องการชุดเกราะเหล็ก ตอนนี้ต้องขอเหล็กเยอะๆ เหล็กเยอะๆ ตอกเข้าไป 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 ยังไม่พอต้องการอีก เกือบหมดทั้งกองก็จะดีนะ เอาไปเผื่อๆก่อน แต่ว่าทองมันอ่อนนะนะ เรายังไม่เอาไปดีกว่า เอ้ย ไอ้เจ้ากอบลิน เอ็งเกิดมาอีกแล้วเหรอ เอ้ย มาลองนี่เลย ลูกกระสุนไฟของฉันหน่อยเป็นไง เป็นไง เป็นไง เอ้ย ตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะไฟ ตอนนี้ก็เผาแร่เหล็กกันต่อเลยเนาะ เออแมงมุม อุ้ย ตกใจหมดเลยผมมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มาไม่ให้ซุ่มให้เสียงกันเลย เราเผาเหล็กเพิ่มสัก2เตาไปเลยเนาะ จะได้ย่นระยะเวลาด้วย ตอนนี้แค่รอเวลาให้เหล็กเนี่ย เผาได้ที่นะ ขอเข้าไปสำรวจเหมืองข้างในลึกๆหน่อยดิ อุ้ย เหมือนจะมีมังกรตัวเล็กๆ ตัวนึงเลยอ่ะ เขาก็มาฝึกเหมือนเราเหรอ โอ้โห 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 นี่พลังของมังกรของเราเหรอเนี่ยอุ้ยเกือบหยุดไม่ได้แน่โอ้ยปะมือกับแม่มดก็จะเหนื่อยหน่อยนะพักพวก เอาล่ะ และตอนนี้เราก็เผาแร่เหล็กเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวเราเอาแร่เหล็กเนี่ยเอามา craft เป็นชุดเกราะเหล็กก่อนละกัน ก่อนอื่นขอทำอาวุธก่อนนะ เพราะว่า pickaxe เหล็กของเราเนี่ยมันเสื่อมใกล้จะพังแล้วแหละ แล้วก็ทำขวานอีกหน่อย หลังจากนั้นก็ทำดาบเหล็กละกัน ถึงจะเป็นมังกรแต่ว่าก็ต้องมีอาวุธไว้ป้องกันตัวก่อนนะ จะใช้พ่นไฟอย่างเดียวมันก็อาจจะเสียเปรียบอะเนาะ อันนี้เราทำชุดเกราะเหล็กต่อเลยละกัน ยังดีกว่าไม่มีชุดเกราะนะ ขอใส่หน่อยละกันนะไหนดูดิ ว่าใส่ชุดเกราะแล้วว่าดูเท่ขึ้นเยอะเลยโอเคเราจะย้ายพื้นที่นะ เราจะไม่อยู่แถวนี้แล้วล่ะ เพราะว่าเราได้แร่จนเราพอใจละ ตอนนี้ก็ทำ torch เพิ่มหน่อยละกันนะโอเค torch แค่นี้น่าจะพอแหละ เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราเล่นไปอีกสักพักนึงเนี่ย เราจะมีชีวิตรอดหรือเปล่า แต่เราก็ได้เปรียบนะที่เราน่ะบินได้ ลองบินมาแถวนี้ดูดิ แถวนี้คือที่ไหนเนี่ย เหมือนจะมีพวกเหล่า monster อยู่แถวนี้เลย เฮ้ยน่าสนใจ ได้เวลาฝึกปรือฝีมือซะแล้ว เจ้ายูนิคอร์นทำไมยูนิคอร์นเขามีแผงที่คอแบบนี้ด้วยล่ะ รู้สึกว่ายูนิคอร์นจะขี่ได้นะ แต่ว่าต้องขี่เจ้าตัวสีเขียวนะ ซึ่งเจ้าตัวสีเขียวเนี่ย ไม่ค่อยจะยอมให้ขี่สักเท่าไหร่หรอก แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงมากกว่านั้นก็คือจะต้องสู้กับพวกเหล่า monster ที่มารวมตัวกันแบบนี้ไอ้แถวบ้านเขาเรียกว่ายกพวกตีกันเข้าใจเปล่า โอ้ย อย่าเล่นหมู่ดิ โอ้ยมาทีละตัวดิ โอ้ยอย่างนี้ต้องเจอไฟมังกร เป็นไงล่ะ ร้อนดีหรือเปล่า ฟูฟู มาดิมาดิ เจอระเบิดไฟน่ะเป็นไง โอ้ยฉันเป็นมังกรเผ่าพันธุ์ชาวนานะเฟยแต่จริงก็เข้ามาดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเยอะเกินไปหรือเปล่า ไม่รู้ว่าตัวไหน drop อาวุธให้เรานะ เราขอแบบสู้ไปก่อนละกัน เฮ้ย นี่มันพวก monster ในเหล่าเทพนิยายนี่นะ ดูดิ โอ้ มาแต่ละตัวนี่แบบว่า มาอย่างเยอะ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งสับนกแพเฮ้ยเราไม่ใช่หมูสับนะ โอ้ขยันสับกันจังเลย มัน drop ของให้เราด้วย ซึ่งของบางชิ้นส่วนเนี่ยเราก็สามารถเอาไป craft เป็นอาวุธได้นะ บางตัวเนี่ยก็ drop เป็นอาวุธให้เสร็จเลยล่ะ ฝึกฝีมือไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะโตเต็มวัยอะนะ ตอนนี้เราก็เลเวล6แล้วล่ะ ขอเลเวลสูงอีกหน่อยละกันนะ โอ้ยเจ้ามายูนิคอร์นอุ้ยเจ้ามายูนิคอร์นกัดด้วยเหรอเนี่ย โอ้โหโหดใช้เล่นนะเพื่อน เอ้ยขี่ได้แล้วเจ้ามายูนิคอร์นสีเขียว <laughs> แต่ว่าขอสู้กับพวก monster ต่อก่อนอีกหน่อยนะ ช่วงนี้ยังคันไม้คันมือไม่หายเลย เราต้องฝึกพ่นไฟมังกรไปก่อนนะ ดูดิ ตอนนี้มันจะ drop ของดีให้เราหรือเปล่า ตอนนี้เราก็เลเวล7แล้วอ๋อดีมาดิ ถึงแม้ตัวเราจะเล็กเนี่ย แต่ว่าฉันก็ไม่กลัวพวกนายหรอกเฮ้ยมาตัวเดียว มาตัวเดียวก็เปรี้ยวได้ วิตอนนี้เรามีหอกแล้วเหรอ ตอนนี้เราก็เก็บหอกแล้วนะคะ น่าจะเป็นหอกของพวก monster นี่แหละ ที่มัน drop จากตัวของมันนะคะ เอาละตอนนี้เราก็มีอาวุธใหม่ๆออกมาหลายชิ้นแล้วเนาะเฮ้ยด้านลอกแห่อยู่แถวนั้นนี่นะ ลอกแห่เดี๋ยวไปหานะ ขอจัดการพวก monster นี้ก่อน ฝึกฝีมือให้มันเก่งขึ้นก่อน เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยชาเฮ้ยอะเฮ้ยอะ ดูเหมือนกับว่าตัวอื่นไม่น่าจะ drop อะไรมากกว่านี้แล้วล่ะ สมควรแก่เวลาที่เราน่ะ จะกลายเป็นมังกรที่โตเต็มวัยได้แล้วนะ แล้วถ้าเราอยากจะโตเต็มวัยต้องทำยังไงเนี่ยสวัสดีคุณพ่อคะขอซื้อยาบำรุงหน่อยนะอ๋อได้เลยได้เลยกินแล้วตัวนายจะโตทันทีเลยนะเพราะตอนนี้โอ้โหเราโตเป็นมังกรเต็มวัยแล้วอ๋อดูดิ <laughs> ตัวใหญ่ขึ้นเยอะเลยอะปากแดงซะด้วย <laughs> อ๋อดูท่าคำรามของเราสักก่อน เราไปลองของหน่อยดิ เป็นมังกรที่โตเป็นหนุ่มเต็มวัยหรือว่าโตเป็นสาวเต็มวัยแล้วนี่นะ แข็งแรงบึกบึนเอ้ยมาเลยฟูฮู้ อู้พุ่งแรงซะด้วยแถมบินได้ว่องไวคล่องแคล่วอ๋ออย่างนี้สบายมากเลย เจอบอสกันสบายเพราะว่าเราบินได้ เรายิงบินได้เลย <laughs> ถ้าบอสตัวไหนบินไม่ได้นี่เสียเปรียบอะเนี่ย สู้เราไม่ได้อยู่แล้ว เรายิงอัดเลย <laughs> ยิงอัดด้วยลูกไฟมังกรไปเลยนะ รู้สึกว่าโตเต็มวัยเนี่ยจะได้ขนาดไซส์ประมาณนี้เลยแหละนะคะไปขี่ม้ายูนิคอร์นก่อนนี้น้องเหมือนม้านิลมังกรเลยอะตัวสีเขียว <laughs> เฮ้ยน้องรักแล้วเอาล่ะเจ้าม้ายูนิคอร์นนิลมังกร เราเป็นเพื่อนซีคู่ซีกันแล้วนะ ต่อไปนี้ฉันจะเรียกนายว่านิลมังกรนะเข้าใจเปล่า ดูเหมือนว่าเราบินได้คล่องขึ้นนะเฮ้ยแต่พวก monster พวกนายยังอยู่แถวนี้อยู่เหรอ เกะกะชะมัดเลย นี่มันร้านขายยาของมังกรนะเข้าใจเปล่าเฮ้ยตอนนี้ฉันโตเต็มวัยแล้วนะ ฉันไม่กลัวพวกนายแล้ว <laughs> โอ้โห นี่แบบโดน damage ตัวเองเหรอเนี่ยอ๋อรุนแรงเหลือเกิน ดูดิ มังกรใส่เกราะแล้วยังถือหอกได้ด้วยว่าอะไรมันจะเท่ขนาดนั้นอู้หู โอ้โห นี่มันท่ากระโดดระเบิดของเราเหรอเนี่ย โอ้ช่างไร้กาจจริง อย่างนี้ถ้ามาเยอะกว่านี้ก็ไหวนะ ต่อให้มาเป็นกองโจรก็สบายมาก เพราะว่าตอนนี้เราเป็นมังกรที่โตเต็มวัยแล้ว แล้วเราก็จะบินไปสู่โลกกว้างอันไกลพ้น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 ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็ใช้ชีวิตเอาชีวิตรอดฟักจากไข่กลายเป็นลูกมังกรแล้วก็กลายเป็นมังกรที่โตเต็มวัยไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบ Simulator Dragon แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย